Landsmaps ค้นหาแปลงที่ดินทั่วไทย ฮู้บ่ว่าเฮาสามารถใช้ Landsmaps ค้นหาแปลงที่ดินทั่วไทยฟรี ได้ด้วยเจ้าของเอง ตลอด 24 ชั่วโมง แล้ว Landsmaps คืออิหยัง Landsmaps ก็คือระบบค้นหารูปแบบแปลงที่ดิน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ ที่ผู้ใช้สามารถค้นหารูปแปลงที่ดิน ตำแหน่งที่ดิน เนื้อที่ สภาพพื้นที่ที่เห็นได้จากภาพดาวเทียม และสตรีทวิว ค่าพิกัดสำนักงานที่ดิน ราคาประเมินโฉนดที่ดินรายแปลง ข้อมูลการเดินทางไปสำนักงานที่ดินที่รับผิดชอบ เบอร์โทรศัพท์ ค่าพิกัดแปลง ค่าธรรมเนียม ภาษีอากร ค่าใช้จ่ายในการรังวัด ระยะเวลารอการรังวัด หรือคิวรังวัด โดยบ่ต้องเดินทางไปสำนักงานที่ดิน สะดวก รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมที่ดิน โทร 02 141 5555 ในวันและเวลาราชการ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์